สวัสดีครับวันนี้วันที่สามสิบ มีนาคมเวลาประมาณสัก สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองนะพาทุกท่านมาที่นั่นแหละนะครับเมืองใหม่การ์เด้นครับเป็นสระน้ำให้เด็กๆได้เล่นกันนะครับอยู่ที่ อำเภอลำดวนนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ สุรินทร์ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีในตัวเมือง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรอบนอกก็จะเนี่ยแหละครับ เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแบบโอเคที่สุดเลยนะครับเป็นสระน้ำให้เด็กได้เล่นกันวันนี้พาพี่นิวครับนี่ครับพี่นิว กับน้องชมพู่อันนี้น้องชมพู่กำลังฝึกว่ายน้ำอยู่โอ้ น้ำโดนพ่อละนี่ครับให้เด็กได้เล่นน้ำกันนะครับน้ำใสๆครับ ดูบรรยากาศนะครับคล้ายๆกับชายทะเลที่เด็กเด็กชอบมากเลยนะครับ นะครับพี่นิวก็จะขึ้นไปสไลเดอร์แล้วก็จะลงมานะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดนะครับนี่ครับเสื้อสีฟ้าคอยดูแลความปลอดภัยให้นะครับอ่าแล้วก็จะมี โต๊ะนะครับให้ผู้ปกครองได้นั่งอยู่ข้างในนะครับเพื่อที่จะดูเด็กๆเล่นน้ำนะครับช่วง หน้าร้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเป็นอย่างดีนะครับผู้ปกครองก็ นั่งทานอาหารอยู่ด้านในแล้วเด็กๆก็จะมาเล่นน้ำอยู่เนี่ยครับฝึกว่ายน้ำแล้วก็โดดน้ำกันนะครับข้างในก็จะมีเจ้าหน้าที่ชุดสีฟ้าครับคอยดูแลความปลอดภัย ครับค่อนข้างที่จะแบบโอเคอยู่นะครับในเรื่องของ security โอเคใช้ได้นะครับ บรรยากาศก็ตามที่เห็นครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับคุยดีว่าไงลูก ไปไหนลูก ไปรับหนูตรงไหนหนูจะไปขึ้นสไลเดอร์เหรอลูกอ่าน้องผู้อยากจะไปขึ้นสไลเดอร์แล้วนะครับก็พาทุกท่านได้มาดูนะครับบรรยากาศวันหยุดนะครับพาเด็กๆมาเล่นกันนะครับ เนี่ยครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งเล่นน้ำอยู่นะครับ เมืองใหม่การ์เด้นครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการเข้าชมนะครับผู้ใหญ่ก็อยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับร้อยสิบบาทร้อยสิบบาทถ้าเกิดว่าเป็นเด็กก็อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับก็ไม่มีจำกัดชั่วโมงนะครับเข้าตั้งแต่เช้าถ้าเกิดว่าถึงเย็นแล้วออกไปก็ได้นะครับหรือจะเข้าเป็นหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้นะครับ เข้าผ่านมาถ้าเกิดว่าซื้อบัตรแล้วจะไม่ลงเล่นน้ำก็คิดที่ร้อยสิบบาทเหมือนเดิมนะครับส่วนเด็กก็คิดที่หัวละแปดสิบบาทนะครับนั่นคืออัตราค่าใช้บริการนะครับ น้ำใสครับค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่วงของฤดูร้อนหรือว่าหน้าร้อนแล้ว น่าจะมาเที่ยวกันนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านได้มาดูนะครับแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งในอำเภอลำดวนนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับถ้าว่างๆก็ แวะกันเข้ามาได้ที่นี่นะครับสระน้ำครับให้เด็กเล่นๆกันสำหรับวันนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมารีวิวให้ท่านได้ดูนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นบรรยากาศยังไงก็ มาเองแล้วกันนะครับอยู่ที่อำเภอลำดวนครับจังหวัดสุรินทร์สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ